ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่หักแพงกันเบิดสุขุสู่คนทางลาวทางไทยและทางต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สแลมสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปทางอู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งรถเบิ่งล่างพ่อแม่พี่น้องเนาะไปหาเบิ่งรับชมกันเลยรถเคนเพิ่นสิถ่าเอารถโล่ขึ้นรถพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิขึ้นเวียงเนาะเอาสิขึ้นเวียงจันทน์แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ว้าววันนี้พ่อแม่พี่น้องรถเข้ามาหลายคันเลยเนาะ รถเบอร์สิบห้าก็มีพ่อพี่น้อง เข้ามามื้อนี้รถด้ามเนาะมาเช็คไว้เนาะ พีวูศูนย์สองก็เข้ามาพ่อพี่น้องมื้อนี้ ยกน้ำถ่ายเนาะ ศูนย์หกก็มา นั่นมาแล้วพ่อพี่น้อง รถเคนเข้าแล้ว เคนเข้าเขาเข้าแล้วจะขึ้นเวียงจันทน์พ่อพี่น้อง วานนี้เพิ่นเอาตีนยางติดรถมาเด้ว่า วานนี้เนาะ นี่ก็เอารถ ดุดขึ้นพ่อพี่น้อง เทิงพู้นแหละ ขึ้นเวียงบอนเพิ่นสินะพ่อพี่น้อง เพิ่นขึ้นตั้งแคมป์อยู่เทิงเลยนี่เนาะ นี่พ่อพี่น้องรถก็มาเลยเนาะ มาแปลง เพิ่นแปลงก่อนพ่อพี่น้องแปลงสถานที่บนที่เอารถขึ้นเนาะ ได้พ่อพี่น้องเอ้ย เอาดินส่วนมาใส่พ่อพี่น้องให้เพียงเนาะกับรถเด้ ที่สิเอารถขึ้นเนาะ อู้คนไงกุ้ม นี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นเวียกเห็นงานหน่อยเนาะมื้อนี้กะ เจ้า ใกล้กันเลย รถดูดรถดูดศูนย์สอง ขึ้นดิบอีกแล้ว เก่งมาก มากับลูกชายเนาะมื้อนี้ก็เนาะสาวแรมก็มากับลูกชายพ่อน้อง พาลูกชายมาถ่ายคลิป และพ่อพี่น้องเอ้ย ก่อนที่เอารถขึ้นก็ต้องได้แปลงก่อนพ่อพี่น้อง มื้อนี้รถเครนสิแก่เลยพ่อพี่น้องแก่รถขึ้นเลยเนาะมื้อนี้เนาะ อยู่เวียงจันทน์เพิ่นก็เฮ็ดกำลังเฮ็ดแคมป์เพิ่นว่าบ่อนเพิ่นสิย้ายจาก ท่าแขกขึ้นไปพ่อพี่น้องบ่อนเพิ่นสิไปอยู่แคมป์ใหม่เนาะ ตอนนี้ก็กำลังปลูกแคมป์อยู่ กำลังบุกเบิกอยู่เพิ่นว่าตอนนี้กำลังปลูกแคมป์ท่าว่ะโครงการอยู่นี่เบิดก็ขึ้นไปอยู่พู้นพ่อแม่พี่น้อง อยู่ชานเมืองเพิ่นว่าเนาะได้ยินเพิ่นเว้าเนาะผู้เพิ่นลงมาเนาะเพิ่นลงมาแต่เวียงเพิ่นว่า อยู่ชานเมืองบ่ได้อยู่ในตัวเมืองพ่อพี่น้อง ไกลจากตัวเมืองซาวหลักพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเนาะ แคมป์ที่จะไปอยู่เนาะ แน่เยิ้ม เฮ็ดได้น้อบัดนี้เหมือนกัน แล้วสิเอารถขึ้นแล้วนี่ น้อง เพิ่นดึงเอารถนี้ออกมาเลยเนาะ ฮูรากาวา พาชิยูดันขึ้นใส่รถกับรถ เครนเด้เนาะ มาแล้ว ไว้แล้วไปตักมุมแล้ว หักมุมรถพ่อแม่น้องพาชิดันรถขึ้นใส่รถเนาะ ดันเอารถฮูรากาวาขึ้นใส่รถ เครนไว้เนาะ คันนี้เนาะขึ้นเวียงจันทน์เนาะ นี่แหละพ่อแม่น้อง รถคันนี้เพแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะขับบ่ได้เนาะ ฮูรากาวาคันนี้เนาะ ตีนเล็กพ่อแม่พี่น้องสามตีนล้อ ไป อ้าวพ่อแม่เอ้ย พ่อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเนาะ เอาขึ้นยากแน่เนาะเพราะว่ารถขับบ่ได้พี่น้องรถเพตัวนี้เนาะคันนี้เนาะ ขับบ่ได้จักดีเลยพี่น้องก็เลยเอาขึ้น ต้องใส่รถ ดุดดุดขึ้นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเนาะ
หาแล้วมาล็อกแอร์มันแม่ดู ไอ้น้ำมันนี่สลักล็อกอยู่นี่นะ
เพิ่นสิล็อกรถ กระด้ามไว้พ่อแม่น้อง คันนี้ไว้เนาะล็อกบ่ให้เคลื่อนพ่อแม่น้อง บ่ให้แอกไปแอกมาพ่อแม่น้องบ่ให้เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาเนาะ มีแต่ยู่เข้าตรงๆเลยบัดนี้พ่อแม่น้อง ถึงจังหวะแล้วเนาะ เข้าจังหวะใส่รถแล้ว เด้ไปแล้ววันนี้ ยับเข้ายับเข้าแล้ว นั่นมาหน่อยก็มาหยอกกับชีต้าอยู่นี่เนาะ อ้าว ก็ไป มาสิกัด อะเยอะไปแล้ว <laughs> เลยช่วยกัน เอาเลยขับไปแล้ววันนี้นะยู่เขายู่เขาแล้ว เยี่ยม แล้วเพราะนั้นเนาะ ตอนนี้กำลังเอา หมักจกมาไม่ต้องออกไปตีนรถเนาะ ตีนรถกระด้ามพอนี้เนาะ เอ เนี่ยเพิ่นเอาบ่วงมาตามอีกเพิ่นนะ บ่วงตามตามก้นรถอีกพอนี้เนาะ หักมุมกันพอนี้เนาะ เอ้ย อยู่ทางหน้าไปให้พ่อพี่น้องทางข้างเนาะ ให้รถเที่ยงเนาะ ตีนบ่เที่ยงเด้สามีเนาะ เนาะ หมักจกดันอาทางหน้าให้เที่ยง ให้เที่ยงกันกับรถเครนพ่อพี่น้องเนาะ นั่นพอดีดันรถ ดันดก บูลากะว่าเข้าไปพ่อแม่พี่น้องนี่ เมื่อกี้นี่สร้างเพิ่นเอาไม้แมทไปแทกรถเครนพ่อแม่พี่น้อง แล้วเพิ่นก็กลับไปแทกรถสกายพ่อแม่พี่น้องเนาะวังหนึ่งนี่เนาะ ว่าได้บ่สองคันเนาะ เพิ่นจะเอารถดูดดึงรถกระด้ามถอยหลังมาทางกลางพ่อแม่พี่น้องเอาไว้จุดกลางเลยเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังดึงโซ่พ่อแม่พี่น้อง ดึงโซ่ติดกับรถดุดเนาะ ดึง ดึงโซ่รถ กระด้ามนี่พ่อแม่พี่น้อง ติดกับ กับมักจกรถดุดพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ลมแฮงแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดซอยกันพ่อแม่พี่น้องคนละไม้ละมือเนาะนี่เด้พ่อแม่พี่น้องถอยมาฮอดจุดบ่อนที่เพิ่นต้องการแล้วเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังปลดโซ่พ่อแม่พี่น้อง ซอยกันปลดโซ่พ่อแม่พี่น้องแล้วเพิ่นก็สิหาแนวล็อกรถไว้เนาะ จักหน่อยเพิ่นก็เคลื่อนรถออกไปกลางพ่อแม่พี่น้องกลางเดินเนาะแล้วเพิ่นสิแปลงรถพ่อแม่พี่น้องให้รถนั้นเที่ยงกับรถเครนพ่อแม่พี่น้องบ่ให้เอียงไปทางใดเนาะให้อยู่จุดกลางเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องมาเบิ่งรถ เอารถขึ้นรถได้พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในอู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง อู่สมแปงอะไรมื้อนี้เนาะ <laughs> นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs>
มันมันเรื่องเราแตกเราอ่ะ
ขึ้นแล้วพ่อแม่พี่น้อง ขยับขับเคลื่อนแล้วเนาะ มาดึงแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยเนาะ โอเคเพิ่นนะ พอโอเคเพิ่นนะเอาส่ำนี้แหละเพิ่นจอดส่ำนี้ สรุปแล้วคันนี้ได้แต่ละคันเดียวพ่อแม่พี่น้องเนาะรถเครนดึง สิแก่รถสองคันเมื่อบัดเดียวบ่ได้พ่อแม่พี่น้องมันบ่สุดพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาขึ้นได้แต่รถโลคันนี้คันเดียวพ่อแม่พี่น้อง โลสองหนทับพ่อแม่พี่น้องตัวนี้เนาะ สิขึ้นไปอู่เวียงจันทน์แล้วพ่อแม่พี่น้อง สิขึ้นไปเวียงเนาะ นี่เนาะ ที่มันจะเอาสกายศูนย์สี่ขึ้นนำพ่อแม่พี่น้องเอามาแทกเบิ่งเนาะ สร้างเพิ่นเอาแม่นมาแทกเนาะ บ่ได้พ่อแม่พี่น้องบ่เบิดเนาะ บ่เบิดกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับระยะทางก็ไกลเนาะเจ้าของรถเพิ่นว่า บ่ได้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่ได้เนาะได้คันเดียวก่อนเนาะ บัดกลับลงมาแต่เวียงจันทน์เพิ่นก็จะเอาแก้เครื่องอีกลงมาแต่เวียงจันทน์พ่อแม่พี่น้องมาแคมนี้ต่อเนาะ กลับขึ้นกลับลงช่วงนี้ช่วงเฮ็ดเวียกปกติแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเวียกเข้ามาคุมื้อเนาะ อยู่แคมป์อยู่แคมป์ใหญ่ค่ะอยู่ท่าแขกมื้อนี้กะพ่อแม่พี่น้องแคมป์ใหญ่ สรุปเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเสร็จสมบูรณ์เนาะ เพิ่นหาแนวล็อกมัดติดกับแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง มัดติดกับรถเครนแล้วเนาะ ก็สถานที่แล้วเนาะเนาะ เก็บเครื่องเก็บของใส่รถใส่รางไว้พ่อแม่พี่น้อง นี่เด้นี่นะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเอาเครื่องรถขึ้นไปใส่รถแล้วเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เครื่องอะไรของรถโลคันนี้แล้วพ่อแม่พี่น้อง สิเอาขึ้นคันเลยเนาะ นี่ขึ้นลงไปที่เรียบร้อย เก็บ <laughs> ฟังกวบน้ำสร้างวะยังบ่ครบเนาะ มันครบเครื่องเนาะเดี๋ยวเพิ่นไปเอาอีกแล้ว ตอนนี้เพิ่นสิหันลักอันนี้ออกพ่อพี่น้อง เกะกะพ่อพี่น้องเวลาขับไปเนาะลมพัดเนาะ ระยะทางก็ไกลได้พ่อพี่น้องเอ้ยวีแต่เวียงจันทน์เนาะ เอาพากวบมาแล้วพากวบรถมาแล้ว นะ ซูมใกล้ๆมั่งพ่อเนาะ เพิ่นสิเอาลากอันนี้ออกพ่อพี่น้อง เนาะ ลากรถโลออก เด้บัดนี้พ่อพี่น้อง ถึงเวลาแกะง่ายแล้วบัดนี้ แกะง่ายเนี่ยมุงออกก่อนว่าคุณจะประกอบใช่ไหมเนาะ บ่ เด้พ่อพี่น้องพบได้เนาะพบให้ต่ำที่สุดเนาะให้ปลอดภัยพ่อพี่น้องเน้นความปลอดภัยเด้อเตือนร่างกาย นี่แหละพ่อพี่น้อง ขับกันแล้ว ต่ำเลยเนาะให้ต่ำลงเนาะ เรียบร้อยเนาะบัดนี้เนาะ ขับลงเรียบร้อยนะ ในเจ้าของรถเครนเพิ่นก็เนาะมื้อนี้รถเครนเพิ่นก็มาเปลี่ยนตีนพ่อพี่น้องเพราะเพิ่นสิขึ้นเวียงเนาะเปลี่ยนตีนใหม่ใส่พ่อพี่น้อง <laughs> รถเครนสิบสองล้อพ่อพี่น้อง สองล้อคันนี้เนาะเครนศูนย์หนึ่งพ่อพี่น้อง ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกพ่อพี่น้องรถเครนคันนี้เนาะ เบิกบริษัทเนาะไปยังฮู้บุกเบิกบริษัทงามใดก็มีคลิปย้อนหลังเด้อพ่อพี่น้องเบิ่งได้เนาะ ตอนนี้ติดจักรแล้วพ่อพี่น้องรถเครนเนาะ กำลังสิเคลื่อนพ่อพี่น้องตอนนี้เนาะ เพิ่นก็ต้องเคลื่อนใส่น้ำมันก่อนพ่อพี่น้อง ใส่น้ำมันเนาะอยู่สางน้ำมันก่อนพ่อพี่น้องก่อนสิขึ้นเวียงจันทน์เนาะ รถเครนคันนี้พ่อพี่น้องก็หาน้ำหนักรถ รถโลคันนี้ก็หนักสมควรได้พ่อแม่พี่น้องเนาะขับรถหนักรถโล ได้คันเดียวพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า ร่างเพิ่นบ่ยาวพ่อแม่พี่น้อง เฮือนรถเพิ่นบ่ยาวถึงสิได้ฮอดสองคันเนาะได้แต่คันเดียวเนาะ ไปแล้วเคลื่อนแล้ว กำลังเคลื่อนเนาะไปลองเบิ่งเบิ่งก่อนเนาะ เพิ่นลองเคลื่อนลองเบิ่งก่อนรถบ่ขยับบ่เนาะ ยันไหลพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ล็อกเรียบร้อยแล้วเนาะ ยันไหลลงในทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเน้นความปลอดภัยของรถเนาะ อ้าวพ่อแม่พี่น้องบัดนี้รถมาคบกันแล้วเด้พ่อแม่พี่น้อง มุมกลางเลยเนาะดุดๆเนาะมุมเขาคือรถน้ำมันพ่อพี่น้อง อ้าวเพิ่นมาดันรถขานี่พ่อพี่น้องขยับรถเนาะ แน่ อืม อ่าทันแล้วพ่อพี่น้อง โอ้ยรถสูดรถเนาะ เอามาได้ข้างนี้อีกพ่อพี่น้องเนาะ บ่ตรงคักเนาะ เนี่ยพ่อพี่น้องเพิ่นปรับ ปรับรถปรับรางพ่อพี่น้องให้มันตรงเนาะ ไปไกลได้พ่อพี่น้องเนาะยันรถมีปัญหาในทางพ่อพี่น้อง ต้องเสกเนาะ เพื่อความชัวร์ แน่ๆพ่อพี่น้อง อืม อ้าวสร้างเพิ่นไว้ได้เนาะบัดนี้ โอเคแล้วเพิ่นว่าได้แล้วโอเคแล้วบัดนี้เนาะ อ้าวจบสิ้นพ่อพี่น้องในการเอารถขึ้นมื้อนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องมาเฮานี้เนาะสาวแรมก็สิขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อฝากกดติดตามกดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากสาวแรมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอย่าลืมเบิ่งคลิปย้อนหลังกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำบายดี